อ่าสวัสดีครับ เดี๋ยวนี้จะมาดูเทคนิคการจัดรูปแบบนะครับ เบอร์โทรศัพท์ใน Excel นะครับ ซึ่งเมื่อเราใส่ไปแล้วเนี่ย สังเกตว่าเลขศูนย์จะหายนะครับ และบางทีเนี่ยเราอยากจะได้ขีดกลางนะครับ คั่นระหว่าง สาม ตัวแรกนะครับ และตัวอื่นๆ เหมือนกับที่เรากรอกเบอร์โทรศัพท์ทั่วๆไปนะครับ วิธีการนะครับ ผมจะลากคลุมในส่วนของช่องตารางที่เป็นเบอร์โทรศัพท์ทั้งหมดก่อนนะครับ จากนั้นนะครับให้ไปที่ตัว format นะครับ ซึ่งจะอยู่ในหน้าแรกนะครับ เดิมจะเป็นทั่วไปหรือ general อยู่นะครับหน้านี้นะครับ ให้เราไปเลือกที่รูปแบบตัวเลขเพิ่มเติมกำหนดเองหรือ custom นะครับกำหนดเองแบบนี้ ผมจะคลิกที่ตัวที่เป็นมีตัว sharp นะครับ ตรงนี้ชนิดเนี่ยนะครับ แล้วแก้ไขเองนะครับ พิมพ์ศูนย์ไปก่อนเพราะว่าเราต้องมีศูนย์อยู่แล้วนะครับ จากนั้นเนี่ยใช้ตัว sharp แทนตัวเลขใด ๆ นะครับศูนย์สมมติแปดหนึ่งนะครับ แล้วก็ขีดแล้วก็นับต่อไปนะครับ แบบนี้นะครับ ถ้าหากว่าอยากรู้ว่าครบไหมนะครับ จะเห็นว่ามีตัวอย่างอยู่ด้านบนนะครับ เมื่อเราได้อย่างนี้แล้วเราก็กดตกลงนะเรียบร้อยแล้วนี่สมมติผมจะใส่นะครับศูนย์แปดสี่เราก็สามารถกรอกนะครับ ตัวเบอร์โทรศัพท์ได้เลยโดยที่ไม่ต้องมานั่งแต่ขีดกลางเองด้วยนะครับ แล้วก็เลขศูนย์ด้านหน้าเนี่ยไม่ได้หายไปแล้วนะครับแบบนี้เลยนะครับ นี่ก็เป็นเทคนิคในการจัด format นะครับ หรือตั้งรูปแบบแบบกำหนดเอง เพื่อใช้สำหรับการกรอกเบอร์โทรศัพท์ใน Microsoft Excel นั่นเองนะครับ